สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดาราอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาขายเสื้อ ovp หรือว่าเสื้อเก็บทรงนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตสำหรับหมู่วัยรุ่นนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้รหัส ศูนย์หนึ่ง ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นลายมังกรพ่นไฟนะคะ ตัวนี้ สกรีนหน้าเต็มตัวค่ะตัวนี้ แต่ว่าไม่มีสกรีนหลังนะคะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาท ถ้าหากคนใดสนใจสามารถแคปแล้วส่งที่แชทนะคะได้เลยนะคะ รหัส ศูนย์หนึ่ง มีบริการนัดรับหรือส่งไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าบวกเพิ่มนะคะ ราคา ไปตัวที่สองกันเลยค่ะ รหัส ศูนย์สอง เป็น ลายกะโหลกถือขวานนะคะ ตัวนี้พิเศษเพราะว่าสกรีนหน้าและยังมีสกรีนหลังอีกค่ะ ตัวนี้สกรีนว่า Game Over นะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าหากสนใจแคปแล้วทักแชทแม่ค้าได้เลยค่ะ ตัวนี้ มีบริการส่งทุกตัวนะคะ ตัวนี้หรือนัดรับก็ได้ค่ะ ไปตัวที่สามกันเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นลายเดียวกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละสีค่ะ ตัวนี้เป็นสีออกเทาๆนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าไม่มีสกรีนหลังนะคะ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ แคปแล้วทักแชทเลยได้เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ สกรีนเต็มหน้านะคะ ตัวนี้ อ่าไปตัวที่สี่กันเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวที่สี่ จะเป็นลายมังกรแดง มีไม้กางเขนนะคะ ตัวนี้ สกรีนเต็มหน้าค่ะ ไม่มีสกรีนหลัง ตัวนี้ใส่แล้วสวยนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามันมีหลายเฉดสีสามารถทำให้คนอื่นมองเราได้นะคะ ตัวนี้ แคปแล้วทักแชทแม่ค้าได้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาททุกตัวเลยนะคะสำหรับวันนี้ ต่อไปตัวที่ห้ารหัสศูนย์ห้านะคะ ตัวนี้ ลายเดียวกับเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าเป็นคนละเฉดสีเหมือนกันนะคะตัวนี้ แต่ว่านี้จะออกแบบคูลๆใส่แล้วเท่นะคะ ตัวนี้ หรือว่าสนใจที่ว่าแม่ค้าใส่ก็แคปได้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาททุกตัวนะคะ ด้านหลัง ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับ เสื้อ ovp จะเป็นเสื้อลายหมาป่านะคะ ตอนกลางคืนนี่คือจะเรืองแสงนะคะ ตรงตาของเขาจะเรืองแสงเป็นสีฟ้า ส่วนตรงนี้จะเรืองแสงเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนกลางคืน พิเศษมากค่ะตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ แคปแล้วทักแชทได้นะคะ ตัวนี้ ดูใกล้ๆค่ะ นี่ แล้วมีหลงมาหนึ่งตัวนะคะ คือเสื้อซีซีค่ะ เป็นสีขาว ใส่แล้ว ดูดีนะคะ ตัวนี้ ตัวละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ วันนี้ปล่อยให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ นัดรับหรือ ส่งก็ได้นะคะ ตัวนี้ สวยค่ะตัวนี้ สำหรับร้านเรานะคะ เวลาส่งหรือนัดรับเราจะมีถุงซิปนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นหรือแมลงเข้าไปในเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้ จะมีซิปให้ทุกตัวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะจะเป็นแบบซิปรูดแบบนี้นะคะ ถ้าหากคนไหนสนใจสามารถแคปได้นะคะ หรือทักแชทบอกหลังไมค์ก็ได้ค่ะว่าขอดูตัวไหนเพิ่มนะคะ นี่นะคะ ตัวละหนึ่งร้อยทุกบาทเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ